อ้าว
สั้นสั้น
อะไรวะอะไร
สั้น
นี่อะไรแจ็คเฮ้ยใครชื่อแจ็ควะ ฉันอยู่ที่ไหน
จี้จีเฮด
ให้มันทำให้ทำให้มันหยุดเถอะได้โปรดอะไรอะไรหยุด
โอ้ยจอดำมากเลย
ฮีฮีฮี ฉันติดอยู่ในฉันติดอยู่ในวงจรนี้โดยไม่มีสิ้นสุดมาหลายศตวรรษแล้ว ได้โปรดมันมืดมากข้างในนี่ฉันไม่อยากอยู่ข้างในนี่ อะไร อะไร Nightmare Circus
ดับเบิลยู เอซี
คำเตือนเกมนี้มีแสงกระพริบแล้วก็ jump scare เย้มีกระโดดตกใจนะครับมีกระโดดตกใจนะคุณผู้ชมครับอย่าลืมปิดตาดูคลิปนะครับจะได้ไม่ต้องตกใจ
โอ้เปิด กระโดดตกใจ
เพื่อประสบการณ์ที่ดีที่สุดได้ให้ใส่หูฟังโอเคใส่อยู่แล้ว ว้าวอะไรอ่ะเฮ้ย do not open อย่าเปิด โอ้
โอ้แล้วเปิดมาให้อันนี้มาเลยเออให้ให้เทียน
มีสามชีวิต
ไข่มาเลย
ใช่
ให้แมนเซอร์คัส
มีเปิดมามีสามชีวิตเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ย
Oh my! I wasn't expecting some guests.
ฉันไม่คิดว่าจะมีใครมานะ
This is wonderful.
โอ้ว้าวตัวตลกว่ะ
I haven't had human flesh,
โคตรตึง
I mean human guests, in ages.
ไม่คิดว่าจะมีมนุษย์โผล่มาอ่ะฮะ
Let's have some fun. How about a little
เราว่าเล่นอะไร สนุกดีกว่า
คุณฟังรู้เรื่องไหม
game of tag?
คุณ
<laughs>
คุณฟังรู้เรื่องไหมผมฟัง
I'll be it
ฟังแค่ว่ามันบอกว่า
ไม่รู้เรื่อง
time while you all do your best to run.
มันไม่ ไม่คิดว่าจะมีใครมาที่ นี่เรามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันดีกว่าแล้วก็แปลไม่ออกแล้วเพราะฟังไม่ออก ครับ
แล้วมันก็หัวเราะฮ่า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 
อ่าก็ปิดเราต้องเล่นเราต้องทำอะไรอ่ะ
อ้าว
ฮะ
มันบอกว่าเรามีสาม
เออ
โอ้ยซัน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 โนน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 
ชีวิตเรา
เฮ้ยมันล็อกเรามันล็อกเรา
ซาเยโย
what the เอาทำไมมันล็อกเราอ่ะเอาเฮ้ยมึงเริ่มเกมแล้วเว้ยมันล็อกแล้วเว้ย
เฮ้ยอะไรวะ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 
เออเออ เออ
เฮ้
เออมันล็อกเรามันล็อกเราเว้
ยไอ้ซันไอ้ซันไอ้ซัน
ย อะไรวะโอ้ยมาเรียมาเรียโอเค
กูไปแล้ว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 
โอ้ยตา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 ยไม่ตายได้ไงวะมันต้อง
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ยังรอดวะ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเปิดกล่องอะไรวะ
เฮ้ยฟังเรายังรอดวะเฮ้ย
เฮ้ยเปิดกล่องได้
no way bro
ไอ้ซันเปิดเปิดกล่องได้ไอ้ซันเปิดกล่องได้แม่งวิ่งมาหาเรา
เปิดได้เหรอ
มันไม่เปิดกล่อง
ไอ้ซันไอ้ซัน
อ้าวมันมาแล้ว
มันไม่เปิด
แม่งมา
อ้า
กล่องเซบัน
หาเราไอ้ซัน
อ้าสเตย์หมดสเตย์หมดสเตย์หมดเลย
ไอ้ซัน
โชคดีฟังมันล็อกเองละ
ไอ้ซันกูเกลียดมันกูเกลียดมันไอ้ซันกูเกลียดมัน ไอ้ซัน
เอ้ยวาร์ปได้ด้วยเหรอ
โอ้มันมาอีกแล้วไอ้ไอ้
เดี๋ยวว่าครับ อ่า
อ่าฮะ
อ่ะฮะอ่ะเดี๋ยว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 ผีหายตัวผีหายตัวโอ้โอ้อยู่ดิ
มันล็อกมันล็อกอ่ามันล็อกฉันโอ้ยผู้หญิงสู้ๆผู้หญิง
ซันซันวิ่งซันวิ่ง
สร้างภาระให้คนอื่นโอ้ไปไปไป
โอ้
กระโดดได้ด้วยอ่ะ
ยซัน
โอ้ยมันวิ่งช้าแต่มันก็มันก็เดินเร็วอยู่อะ
มันพอๆกับเราอ่ะ ถ้าเราสตาร์ไม่น่าหมดเราก็ตายแค่นั้น
ใช่ stamina หมดคือตาย
ซันวิ่งไปแล้วซันวิ่งไปแล้วซันวิ่งไปแล้ว
คุณอย่าพามาหาผมคุณ
<laughs> โทษโทษโทษโอ้สู้ โอ้สู้โอ้ คนแรกแหละเรียบร้อย
ไอ้ซัน
เบร
มึงตายเหรอไอ้ยังรอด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 
สุดยอดมากครับคุณแบงค์
ดูครับ ไม่รู้ดิไม่ยืนตรงนั้นโทษโทษโทษไม่ได้ตั้งใจครับ
มันมันมันมีสองชีวิตนะมันมันมีสามชีวิตถ้าตายแล้วมันจะเหลือสองชีวิต
อ่ะใช่เออซัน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 
โอ้
มันมีชีวิตจำกัดนะครับผมลืมบอก
โอเคโอเคโอเคมีชีวิตจำกัดด้วยโอเคโอเค
เอ้ยผมบอกไปแล้วไม่รู้คุณฟังไหม
อ่ะฟังอยู่ฟังอยู่ หล่น
อ๋อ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 ไม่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  ล็อกกูทำไมวะ เวงมีดักหน้าด้วย
สู้ๆครับสู้
ซันเวงเวง นี่กอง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 
ตึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งมันไม่มีแบบเพลงกดแล้วไปลิกดูว่าครบยังโอเคร้อยขึ้นมาแล้ว
อย่ามาได้ ดึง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 เรียบร้อย
alright หาเพิ่มหาเพิ่ม นี่เรานี่เรากดไปกี่อันเราจะรู้ได้ไงว่าเรากดไปกี่อันแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ซันไอ้ซันวิ่งไอ้ซันไอ้ซันไอ้ซันวิ่ง
ฮะ อะไรอะไร
วิ่งวิ่งวิ่ง
ๆแต่รอบนึงนะครับเดี๋ยวรอบไปตรงกลางได้ไหม
เฮ้ย สู้ๆฟังมันล็อกมันล็อกเอง
ผมลองเช็คอะไรนิดหน่อย
วิ่ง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 
ไม่เป็นไรมันล็อกเองมันล็อกเองโชคดี เออ
ไม่ จุดประสงค์ของมันคืออะไรวะ
ไทยเอ้าเอ้าเอ้าไอ้เอ้า
ไม่ไล่ไล่วะไล่วะ
what เอ้าไอ้ไอ้เอ้าไทยเหรอเอ้า
ชิบชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงถ้าเขาถามนี้ต้องบอก เชี่ยมึงเซ็นเซอร์ด้วย
แล้วทางออกคือตรงไหนวะ
เขียนผิดเป็นเขียนเป็นคลีปแล้วโอเคเขียนเป็นคลีปไอ้ยาเมื่อกี้นึก จะเขียนครับมันเขียนเป็นคลีปไอ้ยาสภาพ เย
เย้
้
อะไรวะ อ๋อ
สวัสดีเพื่อน
อ่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์ที่ดีที่สุดตลอดกาล ที่อย่างแรกและอย่างสุดท้าย เล่นซ่อนแอบ โอ้ยเขารับแล้วเขานับแล้วต้องหาละนี่แอบเหรอ
เออ
เออแล้วแอบไหนวะไม่รู้
อ้าวเขาไม่รู้เขาเขาคิดว่าผมด่าเขาเหรอ
มันให้แอบตรงไหนได้บ้างวะ
อ้าวเขาแค่ด่าผี
ผมด่าผีไง เขาคิดว่าเขาคงคิดว่าผมด่าเขาอะ
เออ
ไหนจุดแอบวะ
ตรงนี้เขาได้บอกไหมว่าให้ทำอะไร ซ่อนแอบเหรอ
ใช่แหละเพราะเขาบอกว่าเขามากินหนึ่งสองสามแล้วเขา
ไม่ใช่เหรอ
นี่ไงนี่ไง
บอกให้เราไปแอบ นี่เหรอ
ซันซันซันทางนี้ทางนี้ทางนี้
เออเนี่ยเดินตามอยู่เนี่ยไหน เฮ้ยโชว์ตะเกียงอดสาวแบบเออ
โอ้ย
เฮ้ยขำ
โอ้ใครทำเงิน
ด้านซ้าย
ขำ
หกอุ้ย
มีแบบเป็น
อร่อยจังครับ
ซัน
เอ้า
ซัน
อะไรวะอะไร
ซันอะไรวะอะไรวะ
ผมผมผมตายผมตายคนเดียว
กูไปแล้ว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 
คือในชีวิตเอ้า ผมเรียนในชีวิต
เหลือสองชีวิตเบรอ อ๋อ โอ้มันแอบในตู้ได้
อ๋อนี่ไงมี นี่ไงนี่ไงแอบตัวว้า
ฟังมันแอบในตู้ได้ฟัง
กูตาย
ฟังมันแอบในตู้ได้ฟังลองแอบในตู้สิเราต้องทำอะไรคือเราต้องแอบเรื่อยๆ
กูตาย
สม <laughs> ยอยอแล้วคือเราต้องทำอะไรนี่คือเราต้องแอบในตู้เรื่อยๆหรืออะไร อ๋อมันต้องหาโค้ดแน่เลย
กูกำลังแอบเข้าไปในตู้เลยเวนกับเมื่อกี้
ผมแอบใต้โต๊ะครับไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นฉันแอบใต้ตู้เออแอบใต้อ้าไม่เห็นอะไรกากากวายเฮ้ยมันวาร์ปด้วยอะ
ของผมไม่มีที่แอบอ่ะของผมเป็นห้องโล่งๆเป็นห้องประชุมอ่ะมีแต่เก้าอี้
โอ้ เฮ้ยมันอยู่แถวเราอ่ะโอ้ยไอไอ camper ใครก็ได้ล่อมันไปดิ
ภารกิจของเราก็คือหาโค้ดเหรอ
ใช่เราว่าใช่ ไอ้คุณผู้หญิงคนนี้เล่นเก่งมากนะเรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยไปว่าเกมเขาเพื่อเขาอุตส่าห์เสียเวลาเพื่อทำสิ่งนี้และทำดีมากๆเกมแบนคำอีกอะไรวะเขาจะเขาจะสื่อว่าไงว่าไปว่าเกมเขา
ไม่ขอกูแล้ว
เขาเขาแบบผมผมพิมพ์ผมพิมพ์ว่าเกมกากไง
เพื่อ อ๋อ อ๋อเขาเขามันเป็นแค่มุกครับคุณผู้หญิงใจเย็นครับมันมันเป็นแค่มุกครับมันเป็นแค่มุกใจเย็นๆอยู่เท่ากับสี่สี่เท่ากับหกคิวเท่ากับสี่คนเราแฮชแท็ก
เนี่ยเสียงอยู่โคตรใกล้เลย
ดังนั้นคิวเท่ากับหก
คนเราผิดพลาดได้ ว้าวมันล็อกมันล็อกมันล็อกแอบใต้โต๊ะไม่เห็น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 
โคตรแอบ ไม่งเสียงหัวเราะโคตรใกล้อ่ะ
ห้องเลยวะ อ๋อมันแอบใต้โต๊ะได้นี่มันแอบใต้โต๊ะได้ทุกแอบไม่ได้ด้วยว่ะสวยละ ห้องตันนี่ห้องตันมาทำไม นี่นี่ใคร what the อะไร ดังนั้นคิวเท่ากับหก ฟังช่วยเราด้วยมัน camper ไอไอตัวนี้มันแคมป์อยู่ที่เดียว
เราได้ยินเสียงอยู่ใกล้ๆอ่ะ
มันแคมป์ฟังมันแคมป์อยู่ในห้อง ticket เนี่ยมันไม่ออกไปไหนเลยอะ
จริงๆ เอาจริงไหมคุณ ทั้งแมปมันก็มีแค่นี้แหละที่ผีมันอยู่เนี่ย
เฮ้ยนั่นใครวะสวัสดีโคดี้ ไม่ได้พาผีมาใช่ไหม
ตู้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  yes
มีคนเข้ามาทั้งสองคน แค่แท็กคนเราผิดพลาดกันได้
มันล็อกใครมันล็อกใครมันล็อกใคร
เขาเขามีว่าจริงได้ที่ผมบอกว่าคนเราผิดพลาดกันได้
ใช่
ไม่ลงไปได้หรือเปล่าคุณ
อะไรอ่ะเฮ้ยอะไรวะสามเท่ากับสามเหรอ โอเคสามเท่ากับสามโอเค
มันคือโปรดำไหม
ใช่โพดำโพดำ
อืม
สามเท่ากับสาม
เราน่าจะจำการ์ดเราน่าจะจำการ์ดหรือเปล่า
โอ้โห
อ๋อมันต้องจำการ์ดเหรอเออโพดำของของผมเจอไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันมันไม่ใช่โพมันมันมันเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชมผมลืมละ
บากี้เหรอ
เออดอกจิกดอกจิกจำได้ไงวะกูเล่นไพ่บ่อยสงสัยดอกจิกเท่ากับสามเออ
ผมไม่เคยเล่นเลยนะผมผมมั่วผมเคยได้ยินพ่อพูดผมเคยได้ยินพ่อพูด
อ๋อผมผมดูมายากลบ่อยไงผมเลยรู้รู้บ้างโอ้ยมันล็อก
เย้
เอ้ยไอ้คาตูคาตูคาตูโอ้ยรอดว่ะ what the hell
อ๋อนี่ไงโพดำสี่แล้วนี่อะไรวะเนี่ย
ใช่ไหมดอกจิกดอกจิกคือสามมันคือดอกจิกใช่ไหมผม search Google แป๊บนึงเพื่อความมั่นใจ
โปรดำ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้
ดอก เออไม่ใช่ดอกจอกดอกจิกเขียนผิด
โอ้ โอ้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 ตัวยาวๆพี่
อ่าถูกแล้วดอกจิกโอเคดอกจิกเท่ากับสาม ผีมันแคมป์แล้วมันไม่ไป ผีว้ามางงมากมาก ครับสตีเวน สตีวันนี่สรุปชื่ออะไรวะผู้หญิงคนนี้ ดอกจิกเท่ากับสามดอกจิกเท่ากับสาม
ไม่มีจุดอื่นที่เป็น safe zone นอกจากนี่เลย
ดอกจิก เท่ากับสามเอ่ออันนี้โพปะไม่
ข้าวหลามตัด
โพเท่ากับห้า
ดอกจิกข้าวหลามตัดโพแดงโพดำ
โพเท่ากับห้า โพเท่ากับห้าโพโพอะไรวะ เฮ้ย bro
ข้าวหลามตัดนี่คือรูปเพชรใช่ไหม คุณแทนครับข้าวหลามตัด
อ๋อนี่คือที่ใส่โค้ดที่ใส่โค้ดอยู่ข้างล่างเข้าใจแล้ว
อ๋อต้องใส่ฟูด
ใช่ไงมันต้องใส่โค้ดอ๋อต้องเรียงลำดับใช่ไหม อะไรนะโพดำ
ควีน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 คือสี่ครับควีนคือสี่
queen โอเค queen คือสี่ queen เท่ากับสี่แสดงว่า queen อยู่ตำแหน่งที่สี่โอเคแสดงว่า queen คือตำแหน่งที่สี่ที่มันมา
เรามาที่ลานเวทีแล้วเจอไอ้แน็กศพเองไอ้ตายเหรอ
นาน
คุณมาปันนา เอ้ย โดเลนคุณเหลือชีวิตเดียว อยู่ สุดยอด สันไม่ขำแบนสามร้อยหกสิบห้าวัน
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาดูผิดเขาดูไม่ถูก
แม่งจะจะต่อหน้ากูเลยเวน
ตกใจโอ้ กำลังวิ่งตึงเลยโอ้โหตายโอ้ยชีวิตหมด
ไอ้ซาน
เมื่อกี้เรากำลังกำลังจะวิ่งเข้าตู้แล้วตายหน้าตู้ตาย เออ yes let's go อะไรวะสู้บอสเหรอโอ้ไม่โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเป็นมือเลย
เย้
โอ้
โอ้โอ
ยโอ้
้ซอมบี้
ยตัวโคตรใหญ่โอ้ย
เฮ้ยมีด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 ไอ้ซันมีด
โอ้ยมีดมีดมีด
มีด
เฮ้ย
ไม่คนเลยเหรอ
เฮ้ยเออเออหันคอด้วยหันคอด้วย โอ้ยโอ้
โอ้ยอะไรวะ
ยกำเดากำเดากำเดาโอ้ยกำเดากำเดาโอ้ย
โอ้กินปาก กินปากกินปากกินปากโอ้
อะไรวะ
my god
อุ้ยเลยผมเกือบผมเกือบตาย
โอ้ยเดี๋ยวแล้ว
อุ้ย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 
เราต้องตีมันตอนไหนอะมันต้องมีจุดที่เราต้องตีเนี่ยทั้งตอนหนึ่งอะ
เออ
หรือเราไม่ไปตีมันได้เลยวะ
อาจจะเป็นตอนที่มันแบบเอามือฟาดลงมาเออ
ไม่รู้
ผมตาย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 
โอ้โอ้โอ้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเคโอเค
ไม่ไม่ตาย
เกือบเกือบ
ไอ้นี่เขาโหด
โอ้ยมันโอ้ยมันบิดคอสามร้อยหกสิบ
เออมือบอกมือบอกมือมือ
อ๋อ
องศาโอ้
นี่ไงนี่ไง
มันมันบิดหัว
ไอ้ซันไอ้ไอ้หลอดฟ้าฟ้านี่คือตอนที่มันพ่นเลือดออกมาปะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ของผมเป็นสีฟ้าผม
เราต้องรอให้หลอด
ฮะ
เป็นสีแดง
หลอดนั้นหมดเปล่าวะเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เราต้องตีป่ะโอ้ยเชี่ยอาย
เฮ้ย
ผมลงไม่ทัน
เอาไอ้แดก
ผมลงไม่ทัน
ตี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 มือตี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 มือ
เอาเนี่ย
โอเค
ผมต้องเก็บมีดก่อนมีดอยู่ไหน
ตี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 มือตีมือตีมือ
ตีไม่ได้ตีไม่ได้
เอาตีไม่ได้รอบนี้มันเมื่อกี้ตีได้วะ
ไม่เห็นเรียกมันลดเลย
โอ้ยไอ้อ้าวเจ็บ Jesus Christ
เฮ้ย ไม่ได้ออกสัญญาอะไรเลย
โอ้ยากจังวะ
แล้วต้องเข้าไปฟันตัวมัน
อย่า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 
ฟันไม่ได้ฟันไม่ได้เข้าไปฟันตัวมันไม่ได้เดี๋ยวลองอยู่เดี๋ยวได้
เอ้ยมันมีเลือดอยู่ด้านบน เลือดมันลดแล้วนี่ไง
เออมันลดไปนิดนึงแต่เราตีตรงนี้มันไม่ลดนะตีตรงนี้มันไม่ลดนะ
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมันตบเดี๋ยวมันตบ
เออเดี๋ยวมันตบเดี๋ยวมันตบ
ตบเดี๋ยวมันตบ
ตบไปวะ
มองหน้าทำไม สุชาติ
นี่มันตบเลย
เอาตบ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 โอเค ฟัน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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฟัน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 
ฟันเลยฟันเลย
โอเค
โอเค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 
มันจะยิงมันจะยิงเดี๋ยวมันยิงต่อเดี๋ยวมันยิงต่อ
มุมเดิม แม็กแม็กมุมเดิมมุมเดิมมุมนี้ปลอดภัยโอ้ก็เชียร์ละ อุ้ย ฟันฟันเอาฟันไม่
สองมือเลยสองมือเลย
ฟันฟันฟัน
ได้ฟันไม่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 ได้
ฟันไม่ได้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 
ทำไมอ่ะ
ไอ้หลอดไฟฟ้านี่คืออะไรวะปลอดหลอดไฟฟ้านี่คืออะไรวะเออ
มันคือหลอดเนี่ยอย่ายิงตรงสีแดงอย่ายิงตรงสีแดงฟังเองอย่ายิงตรงสีแดง
แบบว่าด้านล่างคือ stamina
ฟัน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 
ด้านล่างคือ stamina ส่วน อ๋อมันคือ cooldown ไหม cooldown ของการตีอะไรเงี้ย
เออมันคือ cooldown อ๋อมันคือ cooldown ของมันที่มันจะตีต่อ
เออว่าเออว่า
ตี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 
ไปไปไป
เดี๋ยวดูสีแดงเดี๋ยวดูสีแดงเฮ้ยมันมันยิงแน่เลยมันยิงแน่มันยิงแน่
ยิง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 หมุนหัวอย่างงี้ยิง
มันจะยิงมันจะยิงมาแถวตรงกลางใช่ไหมอ่าใช่ใช่ใช่ มันมี pattern มันมี pattern แล้วมันก็จะปา
ไอ้ซันไอ้ซันแบบแอบแอบมุมเนี้ยแอบมุมที่ปลอดภัยไว้แอบมุมที่
ปาเสียไปดาวออกมาข้างนอก
ไม่เอาจะเราหลบมุมนี้แหละเราเป็นมุมมุมประจำโอเคแล้วก็ยิงตรงกลางยิงตรงกลางยิงตรงกลาง
ปลอดภัย อุ้ย โอ้ย
ผมไม่ยังยิงต่อว่ะ อ้า
มันมี pattern มันมี pattern
ตาย
มันมี pattern มันมี pattern
เย้ อะไรวะเอา โอ้โห
ไอ้ท่าสวย
ตายวะโอ้ยสภาพ อะไรวะอ่ะสุดรอ เฮ้ยเอบีตรงกลางเชื่อเราโอ้ยเชี่ยแดงหมดเลยอ่ะ
เอ้ย
โอ้โอ้โอ้
อ๋อ
อุ้ย
ไม่ได้แล้วได้แล้วผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแน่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 ผ่าน
ผ่านต้องผ่านต้องผ่านต้องผ่านผ่านดิผ่านดิผ่านดิ
ผ่าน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 โอ้ยมันยิงเดียวเองเอาผ่านแล้วเย่ผ่านแล้ว
อยู่ที่ เออ
เย
เย่
้
ดึงว่าดึงว่าแบบเลื่อนเหลือนิดนึงเอ๊ได้เหรียญ
ได้นะ
เอ้ยได้ได้ได้ทีนึงด้วย
เอาผ่านแล้ว เฮ้ยผ่านแล้วเย่
yes
โคตรง่าย อ่ะ
yes go
ผ่านแล้วจบแล้วง่ายวะ ทำไมพี่วิวเขาบอกว่ายากวะ
แค่นี้อ่ะ
มันก็ไม่ได้ยากนี่วะเออวะ
เออ
ง่ายนะ
แค่นี้เหรอ
ง่ายกว่า Halloween Trial อันเก่าอีกอะคุณแน็ก เออ ทำไมมันง่ายกว่า Halloween Trial อันเก่าวะ
อ่ะอ่ะแค่นี้เหรอ
เออง่ายอย่างเอ้าไหนแต่นี่ไง
ได้ตะเกียงใหม่อ่ะ
ว่านี่ไงตะเกียง เฮ้ยโคตรเท่ว้าวเป็นบอลลูนเลยอ่ะเฮ้ย เท่นะแล้ว
ฮะมันเป็นบอลลูนเหรอ
เออมันเป็นบอลลูนเลยเว้ยมันเป็นบอลลูนที่ตัวตัวตลกถืออ่ะ
เออเดี๋ยวดูดิดูดิ
เฮ้ยเท่ว่ะก็จบมาแล้วครับสำหรับ Roblox The Mimic กับ Nightmare Circus Event Halloween ของ The Mimic ในปี สองพันยี่สิบสอง ในวันนี้นะครับก็ถือว่าก็สนุกดีนะครับสนุกดีแล้วก็อีเวนต์รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นเยอะนะถ้าเทียบกับฮาโลวีนของเก่านี่คือยากยากห่างกันมากเลยอันเก่านี่ยากกว่านี้เยอะเลย
แล้วเราเราเล่นสองตาไง
เอออันเก่านี่คือยากกว่านี้เยอะเลยแต่อันนี้คือแบบค่อนข้างง่ายนะเราเล่นสองตาแล้วก็ผ่านแล้วเออนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาเล่น Nightmare แล้วกันนะครับเออเพราะเราอยากได้ตะเกียงกันอื่นด้วยนะเออก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับจะได้ลงคลิปเร็วๆโอเคไปละบ๊ายบาย